สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ตอนนี้เราอยู่กับศิลปินทั้งสองท่านนะครับ น้องเบียร์กับน้องมิวนะครับนะฮะกับคอนเสิร์ตวันแรงงาน บอกความรู้สึกนิดนึงครับวันนี้มาคอนเสิร์ตของเรา
ถือว่ามาให้แรงงานครับแฟนเพลงที่อยู่ในบริเวณงานนี้ครับผมนะฮะก็นานแล้วผมเบียร์พร้อมพงษ์ก็ถือโอกาสตรงนี้ไม่ได้มาคอนเสิร์ตกับแฟนๆอ่ะถือว่ามันเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ภาคภูมิใจมากๆแล้วตรงกับวันแรงงานด้วยอันนี้ดีใจครับผมดีใจมากๆ
ครับเพราะงานเบียร์นี่เยอะมากจริงๆนะฮะอ่า
ใช่ค่ะแน่นค่อนข้างแน่นค่ะงานเบียร์
ครับครับผมน้องมิวรู้สึกไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
เอ้ยเหมือน
จริงๆดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นเป็นคอนเสิร์ตในกรุงเทพที่คนเยอะมากๆ แล้วก็ตอนแรกรู้สึกแบบว่าหูคนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ แล้วพอได้ขึ้นไปแสดงแล้วเห็นแบบว่าทุกคน enjoy ไม่ว่าจะแบบใกล้หรือว่าไกลแค่ไหนจะยืนอยู่หลังเวทีขนาดไหนก็คือแบบทุกคนสนุกมากก็
ครับ เขาโบกมือเขาเต้นตาม
ดีใจ ใช่เต้นตามเลยแล้วติ๊บแบบว่าโหมือพันกันสุดๆเลยค่ะ
อันนี้ขึ้นหรือยังหรือยัง
ติ๊บติ๊บรัวๆ
ขึ้นแล้วค่ะ
อ่
ขึ้นไปแล้ว
มิวขึ้นแล้ว
า
แสดงว่าเหลือเบียร์
อ้าวแล้วเบียร์วันนี้มีเพลงอะไรมาฝากคุณผู้ชมมาฝากแฟนๆ
วันนี้วันแรงงานก็มีเพลงแรงงานมาฝากครับผม
ครับ
ขาดไม่ได้คือเสาหลักของบ้านเพลงนี้
โอ้โหเพลงนี้ต้องมาเลย
ครับผม
นะแล้วก็น้องมิววันนี้มีเพลงอะไรมาฝากครับ
เป็นเพลงสนุกสนุกทั้งนั้นเลยค่ะเพราะว่าไม่อยาก
สไตล์เขาสไตล์เขา
ใช่ไม่อยากให้แบบว่าชาวแรงงานเครียดเอออยากให้แบบว่าคึกคักกันนิดนึงใช่เพราะว่า
คึกคักคึกคักกันหน่อย
เติมกำลังใจ
มีพี่มาแบบหวานๆช้าแล้วเราก็ต้องสาดความมันให้มัน
อ่า
balance กัน
เราเป็นสาย entertain
อ่า
เราเป็นสาย entertain ค่ะ
สนุกสนานนะครับเอาท้ายที่สุด
สนุกสนาน
ฝากอะไรให้กำลังใจกับผู้ใช้แรงงานหน่อยครับ
สำหรับหนูนะคะมิวต้องขออวยพรให้กับชาวแรงงานทุกๆท่านนะคะสุขภาพแข็งแรงเพื่อที่จะต่อสู้นะคะกับงานในทุกๆวันนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆด้วยนะคะดูแลตัวเองมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมมีความสุขมีรอยยิ้มกันทุกๆวันเลยนะคะ
เบียร์ครับ
ส่วนเบียร์ก็ในยุคแบบนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้ข้าวยากหมากแพงแบบนี้นะครับเราทุกคนไม่ว่าจะทำงานในหน้าที่ตรงไหนนะครับก็อยากจะให้สู้ต่อไปนะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ประสบผลสำเร็จอย่างเร็ววันนะครับผมถ้าเราไม่ท้อผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเราก็ต้องสำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าท้อเมื่อไหร่หรือว่าเหนื่อยล้าเมื่อไหร่ก็ฟังเพลงของเบียร์ได้เสาหลักของบ้านครับ
อ่าเป็นกำลังใจให้นะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งสองท่านนะครับน้องเบียร์พร้อมพงษ์น้องมิวอรพัสยานะครับขอบคุณนะคร
ครับผม ขอบคุณมากคัรับ
บ